สวัสดีครับ Yut panu ครับ เก็บมังคุดครับมื้อนี้ ครับผู้ซอยเก็บไป ก็เริ่มสุกลายไม้เรื่อยแล้ว ว่าไม้ไม้พ่อเร็ว ว่า ถึงไม่ได้ขึ้นต้นบนนอต้นนี้
ต้นไหน
ต้นนี้แหละ
ต้นน้ำลาย
เออ เอ๊ะเฮ้ยแม่วัดมือคุณผู้อยู่เสเอาเอาโอ้ยผู้ซอยไปเอาบ่ถึง ผู้ซอยตัวเตี้ยโพด
นี่
ได้ยัง
นี่
โอ้ตายตายตายลูกกู
นี่นี่ด้วยนึงนี่
ไปเอาอีกลูกหนึ่งไป
นี่ดำๆน่ะ เห็นบ่เจ้าข้าวเจ้าข้าว
เนี่ยยังเอา
ถึงแห้งยังสั่นเดี๋ยวหูมันขาด
เอานึกว่าจะให้คุณพ่อให้คุณแม่เหรอ
ยืมยืม
ลืมด้วยโลนกล่องเอเล่อยู่บอกทุเรียนบ่ได้ทุเรียนทุเรียนน้องเล่น
โอ้ทุเรียนโลนซื้อทุเรียนเนาะของเจาะเออก็แต่เจาะซื้อ ต้นนี้ก็สุกหลายละ โอ้โถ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  ที่หยาบเลยฮะ
ไหนอู้ยไปดึงมั่วซั่วมันไม่มี ไม่ต้องไปดึงมาอีกนะถ้าไม่บอก
ได้ขึ้นต้นบ่ต้นนี่ โอ้โหอะไรโอ้ ว่าเก็บได้ด้วย โอ้ โหนะลูกหนึ่ง ระวังหลุดนะ โอ้ยสงสัยพ่อจะได้ขึ้น ขึ้นไปดูข้างบนก่อน เอ้าครับทั้งเทิงเห็นอยู่ ขึ้นทั้งเทิงก่อน โอ้ โอ้ยโอ้ย เสร็จละอีกมือหนึ่งอยู่ข้างในล่ะ ขึ้นมาได้สองหน่วยละ
วาดินเยอะมาก
อย่าบอกเด้อขึ้นมาเอาสองหน่วย หน่วยหนึ่งเดียวนะนี่เห็นอยู่เด้อล่ะ
ระวังอยู่อุ้ยแม่บอกให้ใส่เสื้อแขนยาวมันก็บ่ใส่
นี่ หน่วยคุณดำแล้ว นี่นะหน่วยดำ
เหลือตัวนี้
หน่วยดำอยู่ปลายกิ่งเลย เดี๋ยวมาแวบๆอยู่นี่ โอ้โห สองหน่วยคู่ครับ
เอาลงมาแม่เนี่ยพอ
เห็นหน่วยดำอีก โอ้ บนต้นหมดแล้วครับ ลงครับ โอ้มีครับต้นนี้ก็ได้ ตัดหญ้ามาว่านวันเห็นโลนอยู่ หญ้ากับห้วยตัดแล้วหมู่บ้านมันหกไป มีลูกเดียวมีหน่วยหนึ่ง เก็บเอานะ นี่มันโลนเห็นป่ะนี่ เออ
เป็นมีสุก
ที่แก่ต้นนี่ โอ้ครับสูงตัวนี้ สงสัยได้ขึ้นต้น ได้ขึ้นแท้ต้นนี่ หนึ่งลูก สอง โอ้ ตัวนี้สุกหลายแล้วครับ โอ้ บ่เข้า เอาเก็บ เอามาใส่บาบา เดี๋ยวมันแตก
แยกคุณลูก
เออ คุณลูก เอามาใส่เร็ว โอ้ย ขึ้นต้นแล้วครับ ขึ้นมาครึ่ง โอ้โห หน่วยกำลังงาม โอ้ย ไม้อยู่ไสเนาะ ใส่ไม้แล้ว เอื้อมบ่ถึงแล้ว อันเห็นอยู่หน่วยหนึ่งทางไหนล่ะ เอา เสียเสย ครับ ลงแล้วครับ โอ้ เก็บมาก็เห็นแล้วครับ เหลืออยู่สี่ห้าต้นที่ได้ขึ้น ฮ้อนครับ ฮ้อนคัก ถ้าคุณเก็บมาหมดแล้วครับ มังคุดป่านี่ มีอยู่ประมาณ 50 ต้น 50 กว่าต้น แต่บ่ค่อยดกปานใด โอ้ย ฮ้อนแดดครับ เข้าฮ่มก่อน นี่ครับ ต้นที่เหลือ เหลือซุมนี้ ซุมนี้ใหญ่ นี่ครับ เหลืออยู่ที่ได้ขึ้นนี่ สองสามต้น งวดก่อนก็บ่ได้ขึ้นครับ ต้นโลน หน่วยโลนขึ้นเต็มเลย <coughs> ต้นโลน แข็งหมดแล้ว กับโลน ต้นนี้วันนี้นี่ วันนี้ขึ้น ครับ มามื้อนี้มันพอได้แล้วอยู่ ได้แล้วตะกร้าเข่งน้อยแล้ว ได้เข่งน้อยแล้ว ครับ ไปขึ้นต้นกันครับทีนี้ ครับ ต้นสุดท้ายครับ ลงมาแล้ว ทางผุ้นมันก็พันได้สุกครับ ต้นสูงต้นนี้ก็พันได้สุก โอ้ ได้เครื่องถุงครับ ต้นนี้ครับ โอ้ ตรงนี้ก็ได้เครื่องถุง โอ้ มันหล่นหัว แบ่งออกมาใส่นี่ ถึง 50 โล 30 โลได้ ประมาณ 30 40 โล 30 โล ครับ เตรียมของเตรียมตัวกลับ วันเบิ่งดีอยู่ พอพ้นสายตาเสย <coughs> ต้นที่พันได้เบิ่งจักเทื่ออยู่ ยังพันได้สุก ตอนนี้ต้นนี้ก็เก็บไปแล้ว ต้นน้อยๆ นี่ได้ถุงพายหนึ่ง ถุงยามหนึ่ง ต้นน้อยๆ ครับ เก็บไปแล้วครับต้น ข้างบนบ่ทันได้สุกหลายครับ สุกแต่อยู่แถวนี้ มังคุดประมาณ 50 กว่าต้นครับ ที่เก็บรายโลอยู่นี่ เจ้าของสวนเขาเจ้าให้โลละ 10 บาทครับ ได้โลละ 10 บาท ค่าเก็บ แล้วก็อีกสวนหนึ่งที่รับไว้มีประมาณ 30 ต้นก็ สวนนั้นก็ประมาณก็ 10 บาทคือกันครับ ตั้งพันได้ไปเก็บอยู่ เพราะว่ามันหน่อยอยู่ เจ้าของสวนเขาเจ้าเล็มถ่า สวนมันสุกหลายๆ ครับ จึงสิได้ไปเก็บ นี่ครับ พวกผมเก็บโลละ10 บาท เจ้าของสวนเขาเจ้าให้ แต่ว่าเขาเจ้าสิไปขายกันช่วงนี้อยู่ประมาณ ถ้ารวมอยู่130 40อยู่กับขายรวมหมด ทั้งดำ ถ้าไปคัดหัวเบอร์หัว เบอร์กล้องเบอร์ส่งออกนอก แบบนี้ ผิวแบบนี้ก็สิอยู่ประมาณ140ต่อโล150 160ไปครับ กลับแล้วครับพี่ เก็บ9 โมง เดี๋ยวนี้ก็11 โมง ช่วงบ่ายก็สิได้ไปตัดทุเรียนต่อครับ ครับแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ตัดทุเรียนครับ ตอนบ่าย สวัสดีครับ